เมื่อเสียงนกหวีดสิ้นสุดลงในค่ำคืนที่สนามกลางเอเชีย ทุกสายตาหยุดนิ่งอยู่กับภาพที่ทีมชาติไทยสร้างผลงานระดับมหากาพย์อีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาดังกล่าวแทบจะเป็นการประกาศศักดิ์ศรีใหม่ของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เมื่อทีมชาติไทยระเบิดฟอร์มเหนือความคาดหมายและเหนือทุกคำดูถูกทั้งหลายที่หลายคนเคยสงสัย ก่อนจะไล่ถล่มทีมชาติอินเดียไปอย่างขาดลอย สี่ถึงศูนย์ พร้อมทำให้ทั้งเอเชียต้องตะลึงกับความแข็งแกร่ง ประสิทธิภาพและความเฉียบคมราวกับทีมที่ผ่านการอัปเกรดขั้นสุดจนยากที่ใครจะหยุดยั้งได้ ในนาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลไทยหรือทั่วเอเชียก็ต้องยอมรับว่า นี่คือฟุตบอลไทยเวอร์ชั่นใหม่ที่น่ากลัวกว่าที่เคยเห็น มันไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะที่สะท้อนภาพการเปลี่ยนผ่านยุค เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการเล่นเปลี่ยนความรู้สึกและเปลี่ยนศรัทธาที่กลับมาจุดไฟลุกโชนในหัวใจคนไทยอีกครั้ง เกมนี้คือการพิสูจน์ว่าสิ่งที่ทีมชาติไทยขาดไม่ใช่ความสามารถ แต่เป็นระบบวิธีคิดและแรงกระตุ้นที่ถูกถ่ายทอดอย่างถูกจังหวะ เมื่อทั้งสามสิ่งมาบรรจบกันแบบลงล็อกเช่นนี้ ความเหนือชั้นที่เกิดขึ้นจึงแทบไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่น้อย การเข้าทำรวดเร็วการต่อบอลแม่นยำการวิ่งไล่กดดันที่สม่ำเสมอและการจบสกอร์ที่เฉียบเหมือนใบมีดโกน ทั้งหมดนี้ทำให้ทีมอินเดียเหมือนทีมที่ยังหาคำตอบไม่เจอว่าจะหยุดทีมไทยยังไงดี แฟนบอลไทยจำนวนมหาศาลที่ติดตามการแข่งขันต่างส่งเสียงลั่นจนโซเชียลแทบแอร์ตกออก ความสะใจและความภูมิใจผสมกันในทุกข้อความ ทุกคลิปไฮไลท์ทุกมุมกล้องที่เห็นใบหน้าของนักเตะไทย ใครหลายคนถึงกับพูดออกมาว่าเหมือนได้เห็น ทีมชาติไทยเวอร์ชั่นยุคทอง กลับมาอีกครั้งแต่เวอร์ชันนี้ดุดันกว่าแม่นยำกว่าและมีจังหวะเกมที่สงบแต่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม อินเดียพยายามแล้วพยายามจะตั้งรับเกมรุกของไทยแต่ก็เหมือนกำแพงที่โดนค้อนหนักๆกระแทกซ้ำจนพังลงต่อหน้าต่อตาในทุกๆนาที ประตูแรกที่มาเร็วเหมือนเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา การเจาะเข้าทำจากริมเส้นการประสานงานชั้นยอดก่อนจบสกอร์อย่างนิ่ง ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศเริ่มรู้สึกว่า นี่มันทีมไทยจริงเหรอ ก่อนที่ประตูที่สองจะยิ่งเพิ่มแรงสั่นสะเทือนเข้าไปอีก เมื่อทีมไทยฉีกแผงรับอินเดียออกเป็นชิ้นๆอย่างง่ายดายเหมือนภาพการซ้อมที่คมมากว่าการแข่งขันจริง อินเดียพยายามจะเร่งเกมแต่ไทยก็ปิดพื้นที่อย่างแน่นรัดกุมและเฉียบขาดด้วยแท็กติกที่ละเอียดจนคู่แข่งไม่สามารถมีจังหวะได้เลย ครึ่งหลังยังดำเนินไปด้วยการกดดันอย่างต่อเนื่องเหมือนทีมไทยยังไม่พอใจแค่สองประตู มันเหมือนความกระหายที่ถูกปลดล็อกเต็มที่ การเพรสซิ่งทำให้อินเดียเสียบอลง่าย ครึ่งหลังแทบไม่มีโอกาสยิงแบบหวาดเสียวไทยเลยแม้แต่น้อย จนท้ายที่สุดประตูที่สามและสี่ก็เกิดขึ้นราวกับเป็นการปิดบัญชีสมบูรณ์แบบของค่ำคืนนี้ ทุกจังหวะเหมือนถูกวางแผนมาอย่างดี ทุกคนรู้ตำแหน่งรู้จังหวะและรู้หน้าที่ของตัวเองทั้งหมด ไม่มีใครเล่นเพื่อตัวเองแต่ทุกคนเล่นเพื่อทีมและผลลัพธ์ที่ได้จึงออกมาอย่างงดงามเกินคาด ในขณะที่ไทยกำลังสร้างความภูมิใจแบบไร้ที่ติ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กลายเป็นกระแสไปทั่วเอเชียก็คือเวียดนาม U ยี่สิบสาม ที่ออกมาร้องเสียงดังหลังพ่ายเด็ก U ยี่สิบ ของอุซเบกิสถานเหตุการณ์นี้เชื้อเชิญให้เกิดความเปรียบเทียบมากมายว่าเหตุใดไทยจึงยกระดับขึ้น ในขณะที่คู่แข่งร่วมอาเซียนอย่างเวียดนามกลับเริ่มแผ่วลง ไม่ว่าจะเป็นเชิงแท็กติกหรือสภาพทีม ความกดดันจากแฟนบอลเวียดนามยิ่งทำให้สถานการณ์ดูตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าโครงสร้างของทีมเวียดนามยังคงแข็งหรือเริ่มสั่นคลอนกันแน่ ในขณะที่ไทยกำลังวิ่งทะยานขึ้นด้วยความกระหายแบบใหม่ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือหลายประเทศในเอเชียเริ่มมองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากที่เคยมองว่าไทยเป็นทีมที่คาดเดาได้ ตอนนี้กลายเป็นทีมที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป การเข้าทำของไทยไม่ใช่แค่สวยงาม แต่มีความเร็วความแม่นยำและความดุดันที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว เมื่อรวมกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่กล้าชน กล้าเล่นและไม่เกรงใจใครก็ยิ่งทำให้ไทยเป็นทีมที่อาจสร้างเซอร์ไพรส์ใหญ่ในเวทีระดับทวีปได้ในเร็วๆนี้ คนไทยทั้งประเทศต่างเชื่อว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมสุดท้ายที่เราจะได้เห็นผลงานระดับ masterpiece เช่นนี้ แต่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ทีมชาติไทยไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นดีเป็นบางวัน แต่เป็นทีมที่พร้อมจะเล่นอย่างเข้มข้นทุกเกม ทุกนาทีและทุกจังหวะการถล่มอินเดีย สี่ถึงศูนย์ เป็นเหมือนการประกาศครั้งใหญ่ของยุคใหม่ที่กำลังจะยาวไปอีกหลายปี ความเชื่อมั่นความศรัทธาและความหวังของแฟนบอลไทยจึงกลับมาแบบเต็มร้อย หากทีมไทยยังคงรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ หากแรงขับเคลื่อนยังไม่ตกหากหัวใจยังร้อนแรงแบบคืนนี้ไม่มีใครกล้าพูดอีกต่อไปว่าไทยเป็นทีมรองหรือทีมที่น่ากังวลน้อยกว่าใคร เพราะวันนี้ทั้งทวีปเห็นแล้วว่าเมื่อไทยเล่นอย่างเต็มศักยภาพ พวกเขาเป็นอาวุธร้ายที่สามารถทำร้ายคู่แข่งได้ทุกทีม ขั้นตอนต่อไปคือรักษาความต่อเนื่อง พัฒนารูปแบบเกมและเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม มันเป็นค่ำคืนที่ประกาศให้โลกฟุตบอลเอเชียรู้ว่า ทีมชาติไทยกลับมาแล้วและดีกว่าเดิมอย่างมหาศาล และชัยชนะแบบ สี่ถึงศูนย์ เหนืออินเดียก็เป็นเพียงบทแรกของเรื่องราวใหม่ที่น่าตื่นเต้นในยุคนี้เท่านั้น